สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ วันนี้จะมาดูดวงรายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของคนเกิดปีเถาะนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ ว่าดวงคุณจะเป็นยังไงดวงมีโชคมีลาภดวงมีความเดือดร้อนวุ่นวายหรืออะไรไพ่จะบอกอะไรแก่คุณนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดปีเถาะค่ะ คนเกิดปีเถาะในเดือนพฤศจิกายนนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดีมาก คนเกิดปีเถาะในเดือนพฤศจิกานะ ดวงคุณชีวิตลมกำลังจะเปลี่ยน The of Fortune มาอยู่เริ่มต้นเลย เคยทุกข์เคยลำบาก คนเกิดปีเถาะในเดือนพฤศจิกาที่เคยผ่านๆมาเคยลำบากก็จะกลายเป็นดี การเงินจะเข้ามาหาคุณอยู่ดีๆ การเงินไหลลื่นไหลเวียนได้ดี เดือนพฤศจิกาคนเกิดปีเถาะอะไรก็ดี แต่คุณก็ยังเป็นคุณที่มีความในใจ เก็บเงียบเก็บงำนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มีให้นะ การกินการอยู่การอยู่ใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ถึงคุณจะเป็นคนซ่อนเร้นลึกลับบางคนเนี่ย ไปบางคนเนี่ยไม่อยากจะพูดจะเหมือนเก็บความลับ เก็บความทุกข์เก็บไว้ไม่ใช่เรื่องร้ายนะคะแฮงแมนเนี่ยเหมือนว่าคุณเนี่ยไม่อยากพูดไม่อยากอะไรมีโลกส่วนตัวสูง บางครั้งก็มีความเครียดอยู่ในตัวนะคะ แต่ว่าเนี่ยคุณล้อมรอบด้วยความอุดมสมบูรณ์การเงินมันก็เลยเป็นทางที่ดีคุณแค่เงียบเหงานะคะ หนึ่งคาถาจะปัญหาอะไรแล้วแต่หนึ่งถ้วยเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จการกินการอยู่การเงินการงานความอุดมสมบูรณ์คือถ้วยแห่งความสุขจิตใจคุณเนี่ยแฮงแมนมาอยู่ใกล้กับถ้วยใกล้มีความสุขเท่ากับคุณเรื่องไม่น่าคิดก็คิดมันไม่เป็นเรื่องอะไรมากบางทีเป็นคนขี้งอนน้อยอกน้อยใจบางครั้งก็เรื่อง โลกส่วนตัวสูง The Devil แห่งกิเลสตัณหาความกระตือรือร้นนะคะ The Devil เนี่ยไม่ได้ทำให้มีความทุกข์มี กิเลสตัณหากระตือรือร้นอยากมีงานเยอะๆอยากมีงานทำถึงยังไงในกิเลสตัณหาสิ่งที่คุณทำเนี่ยมีสามคทาคุณเซคุณทำอะไรก็มีคนหนุนหลังคุณแต่คุณเนี่ยเป็นคนโลภมากเนี่ย Devil กิเลสแต่คุณเป็นคนโลภมากงานก็อยากมีโปรเจกต์ใหญ่ๆคุณแบกภาระแบกมาหนักเหนื่อยแต่คุณก็สู้ไปได้คุณมีคนหนุนหลังการงานคุณจะทำอะไรก็บางทีติดขัดก็มีคนช่วยเหลือหนุนหลังคุณจะมีของกำนันมาโดยแบบว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่งั้นก็จะเป็นการเงินก็ได้เจ้าชายหนึ่งเหรียญนะราชินีหนึ่งราชินีนั้นนั่งบนบัลลังก์นั่งบนความสุขอุดมสมบูรณ์เป็นไพ่อุดมสมบูรณ์ของคนเกิด ปีเถาะนะคะ คนเกิดปีเถาะในเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นดวงที่อุดมสมบูรณ์เป็นดวงที่กิเลสตัณหาก็จริงแต่เป็นกิเลสที่ความกระตือร้นอยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะแต่คุณเป็นคนที่มีแบกภาระรับภาระนะถ้าคนยังไม่ได้แบกภาระนะในเดือนนี้ในเดือนพฤศจิกาคุณอย่าไปเป็นประกันหนี้ประกันสินอย่าเป็นนายหน้ายืมเงินให้ใครหรือว่าอะไรเนี่ย คุณจะเอาภาระมาแบกนะคะแต่คุณนะมีความสำเร็จในเรื่องว่าคุณอยากจะสร้างชิ้นใหญ่ๆอยากจะสร้างบ้านใหญ่ๆเนื้ออะไรใหญ่ๆสิ่งเพราะกิเลสคุณอยากจะทำอะไรก็ให้ดีเพราะการเงินคุณดีชีวิตคุณเปลี่ยนเนี่ยแถวเดียวกัน9เหรียญกับราชินีตรงกับกิเลสเนี่ยเพราะดวงกิเลสเรื่องการเงินทำให้เป็นคนที่มักใหญ่ไฟสูงกระตือรือร้นอยากได้ค่ายดีอยากทำให้ได้เหมือนคนอื่นเขานะคะ ที่แบบคุณเครียดนะคุณทำเครียดว่าคุณจะสำเร็จไหมจะทำสำเร็จไหมคุณแบกภาระที่คุณแบกขอให้เป็นมีภาระเนี่ย9คทาเนี่ยถึงคุณจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องงานแต่คุณก็มีความสุขการงานทำให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์คุณเหน็ดเหนื่อยคุณมีภาระเนี่ย10คทาเนี่ยคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะ ในเดือนเนี้ยคุณอยากจะสร้างอะไรทำมาได้ข้อดีนะคะข้อดีที่ถ่ายคุณจะสร้างอะไรทำอะไรก็ได้เลย10คทาของคุณเนี่ยคือว่าคุณโอบคุณอุ้มคุณทำสิ่งดีๆด้วยความสำเร็จแต่ว่าข้อเสียสิ่งที่ป้องกันคือว่าห้ามไปเป็นนายหน้าห้ามไปเอาภาระของคนอื่นมาถ้าอยากจะเป็นภาระอยาก จะเป็นภาระก็ซื้อรถของตัวเองเป็นภาระได้ผ่อนรถได้ผ่อนบ้านได้เป็นภาระของตัวเองคุณทำได้เพราะการเงินคุณมีชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปทางที่ดีๆขึ้นเพราะ มีสามคทามีคนหนุนหลังนะ ชะตาชีวิตคุณมี The of Fortune เปลี่ยนวงชีวิตให้เป็นมีแต่การเงินดีๆ เดือนนี้เป็นเดือนดีของคุณดีมากๆ เดือนที่คนมีความทะเยอทะยานนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ทะเยอทะยาน ถ้าคุณหูเบาไปเชื่อฟังใคร ภาระเนี่ยจะตกมาอยู่กับคุณ คุณทำงานคุณก็รู้สึกเหนื่อยท้อเบื่อนะคะ แต่ว่าการเนี่ยคนที่โอบอุ้ม10คทา9คทาได้เนี่ยก็เป็นคนที่เข้มแข็ง คนทำความสำเร็จ คนที่ว่ามีภาระเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรืออะไรเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนผลตอบที่ดี แต่ตอนนี้รายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเป็นที่คุณเป็นคนที่กระตือรือร้นขึ้นมากเลย ไม่ที่จริงว่า The Devil เนี่ยจะเป็นพวกกิเลสตัณหาแต่ The Devil ตัวนี้คือว่า ไปอยู่ตรงไหนทำให้ตรงนั้นน่ะแข็งกระตือรือร้น คุณดิ้นรนคุณสู้คุณอยากรวย The Devil ตัวนี้ไปอยู่ตรงเงินก็เงินทองก็จะดีเพราะว่ามันไม่ทำให้คุณล้างผลาญการเงินการทอง แต่ข้อควรป้องกันนะ The of Fortune อยู่หัว ภาระอยู่เนี่ยติดคทาอยู่ท้าย คุณอย่าไปเป็นนายหน้าให้ใครคุณจะรับภาระดวงคุณจะหมุนไปเลยว่า นี่คุณได้ทำสำเร็จแล้วเรื่องนี้แต่เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องภาระหาเรื่องใส่ตัวหาหนี้ใส่ตัวเองโดยที่ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นนะบางครั้งก็มี The Devil อยู่เนี้ยเป็นคนที่จะหญิงชายใดที่มีชะตาชีวิตมี The Devil เนี่ย ทะเยอทะยานเห็นแก่ตัวนะความเห็นแก่ตัวมีไว้แล้วคุณจะรอดนะคะสำหรับคนเกิดปีเถาะค่ะ